สวัสดีครับทุกคน พบกับผม DrakeN Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest นะครับผมนี่ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟ 460 นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ปู่บอม return เข้ามานะครับ แล้วก็ หัวกิวของผมก็ได้จัดเป็นที่เรียบร้อยนะ ซึ่งหัวกิวของพวกผมนี่ยังเถื่อนเลยทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเติมหมดไปกี่บาท นี่นะครับ ทีมของหัวกิวผมนะครับ ปู่บอมเข้ามาก็จัดเลยนะครับโอ้ สุดจริงครับ ผู้ชายคนนี้ครับ น่าจะเป็นคนอินโดนะ นี่ฮะตัวละครเยอะมาก ทัตสึมากิ4ดาว โอ้โห อย่างโหด โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเชิงปู่บอมกับทัตสึมากินะ <laughs> นี่ก็เป็นทีมผมนะครับ ทีมผมเน้นตีบอสนะครับ เพราะว่า PVP สู้ใครไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยต้องไปสู้กับบอสนะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปสู้กับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ซึ่งก็คือหัวกิวนั่นเอง นี่นะครับ พลัง 702,000 เลเวล 63 นะ โอเค วันนี้เราจะไป ท้าต่อยกับหัวกิวกัน ต่อยเลย ต่อยเลย นี่นะครับ กด PK ไปเลย
不愉快
ทัตสึมากิเปิดมาก่อน
消えて。
โอ้3ดาว โอ้โห ทีมผมเกือบหาย เกือบว่าเด็กเกือบหาย ต่อด้วยเกือบว่าเด็กของ พี่แมนนัตติ โจเซ่ผมจะอยู่ถึง
消えてなくなれ。
อติกับสวนไป นะครับต่อยกลับมาโซนิกไปลูกพ่อไม่เข้าเลยท่านผู้ชม จะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โจเซ่ผม โอ้ บิดคิงกู้นายพ่อหน่อยลูก
不愉快
turn ที่2ครับ
消えて。
ผมไม่น่าจะรอดจาก turn นี้นะครับ เรียบร้อย มาลองเชิงปู่บอมนะครับ เจอแล้วครับผมท่านผู้ชม ปู่บอมเลือด 280,000 นะครับ โหดจริง โอเคครับ วันนี้ก็มาทำอะไรเล่นๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ พลัง 500,000 สู้กับ 700,000 ไม่ไหวครับ ไม่ไหว โอเคครับ